ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับนักแสดงสมทบภาพยนตร์
ขอบคุณครับผม ครับผมยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะน้องจูเนียร์
อ่าดีใจ ก็ดีใจดีใจมากๆจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือกำลังใจที่สำคัญสำหรับการเป็นนักแสดง
อืม
นอกจากการที่มีผู้ชมดูเราเยอะแล้ว ทุกคนชอบแล้ว นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ เติมเต็มความรู้สึกได้อย่างดีเลยครับผม
ค่ะนี่คือรางวัลจากมหาชนด้วยคนโหวตให้ด้วยในความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเรียกว่าเป็นเสียงของประชาชน
ครับผม โอ้ <laughs> พูดเหมือนนักการเมือง <laughs> ก็ดีใจนะครับผมที่
คนโหวต
ทุกๆคนมองเห็นแล้วก็
อืม
ชอบในผลงานที่เราเล่นออกไปแล้วเขาโหวตให้เราเนี่ยผมปลาบปลื้มมากเลยจริงๆขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ค่ะ อ่ะ พี่เอ็กซี่ในฐานะที่เป็นคนดูธี่หยดเหมือนกันนะฮะเราก็จะมองว่าจูเนียร์ขโมยซีน
ครับผม ขโมยซีนเลยเหรอ
ขโมยซีนด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะโผล่มาโอ้ยหล่อเลย
ก็จริงๆผมก็เล่นตามบทที่ได้รับมาบางทีมันก็มีแอบส่งแบบเสริมบ้างตาม
อืม
moment อะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจที่พี่ชอบและทุกคนชอบนะฮะ
อื มธี่หยดสองล่ะจะมีความเข้มข้นหรือเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้าง
คืนนี้ผมเตรียมรับรางวัลธี่หยด2เลยนะถ้าธี่หยด1 ได้รางวัลธี่หยด2ไม่พ้นมือผมแน่นอน
อ่า นี
เพราะว่าบอกเลยว่าธี่หยดภาค2นี่คือสนุกมากกว่าภาคแรกอีกทั้ง
่ ค่ะ
บู๊ทั้งความน่ากลัวความหลอนทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ
อืม
คือบู๊ทุกคนยันตัวเล็กเลยนีน่าเลยคือบู๊ยันแม่ทุกคนบู๊หมดในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่า
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วมันแบบ เหนื่อยอ่ะ <laughs> คือมันสนุกมากจริงๆอยากให้ทุกคนไปดูนะครับผม10 ตุลาคมนี้นะฮะ
ระหว่างบู๊กับผีล่ะชอบอันไหนมากกว่ากันคะ
สองอย่างเลยครับเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากจริงๆ
อืม อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆธี่หยดหนึ่งเพื่อจะไปดูธี่หยดสองบ้าง
<laughs> ก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับผมว่าผีชุดดำมาจากไหนธี่หยด2มีบอกนะครับผมฝากด้วยนะฮะ
อืม ธี่หยดสองแล้วจะมีธี่หยดสามธี่หยดสี่ธี่หยดห้าอีกไหมฮะ
เดี๋ยวหลุดอาจจะนะครับ
<laughs> เอาสิแต่ก็ต้องมีจูเนียร์ในทุกๆธี่หยด
ก็รอดูรอลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีหรือเปล่า
อ่า ผลงานนอกจากธี่หยดสองแล้วมีโปรเจกต์อะไรผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
นะครับผม โปรเจกต์ผลงานตอนนี้ก็เดี๋ยวรอถ่ายดวงใจเจ้าเอ๋ยครับผมทางช่อง3เนี่ยแหละครับผมแล้วก็ฝากดูผลงานเก่าๆอยู่อย่างน่านฟ้าชลาลัยอะไรอย่างงี้ครับผม
อืม ค่ะ
To be continue ใน Netflix ด้วยนะครับผม
อืม
บอกเลยครับ
อย่างศิลปินหรือว่าดารานักแสดงคนอื่นเป็นศิลปินจูเนียร์จะเป็นศิลปินนักร้องกับเขาไหม
ศิลปินนักร้องเลยเหรอฮะ ก็เป็นนักแรปได้ไหมฮะ
เน่รับได้
<laughs> จะเป็นให้ได้เลยแรปเปอร์เนี่ยแล้วร้องก็ไม่เคยถูก
เออ <laughs> ก็ไม่แน่ก็สักซิงเกิลหนึ่งนะ
<laughs> อ่ะ ก็คาดหวังเหมือนกันครับผม
อ่าฝากถึงแฟนๆที่โหวตให้เรารวมไปถึงแฟนๆภาพยนตร์ที่กำลังรอดูธี่หยดสองค่ะ
ฮะ ครับผมก็ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่มอบรางวัล Maya TV Awards นี้ให้ผมนะครับผมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยและสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานในทุกๆผลงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ฝากคนที่ชื่นชอบหนังเรื่องธี่หยดด้วยนะครับผมภาค2 10 ตุลาคมนี้นะฮะในโรงภาพยนตร์นี่